การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งผ่านความเห็นชอบให้เปิดเรียนแบบออนไซต์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ซึ่งนำโดยท่านชาญกฤษน้ำใจดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ท่านดอกเตอร์วิโรจน์ ขอไผ่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ และท่านศึกษานิเทศอนงนาถเคนโพ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ ตั้งอยู่หมู่แปด บ้านป่าพร้าว ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยสี่สิบห้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการชุมพลทองตระกูล และมีรองผู้อำนวยการสองท่านคือ ท่านรองผู้อำนวยการอภินัทนาเลา และท่านรองผู้อำนวยการวัชรินทร์ประไวย ในปัจจุบันที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง มีมาตรการในการจัดการเรียนการสอน ภายใต้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียน และบุคลากรในโรงเรียนดังนี้ การเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียน ผู้บริหาร ครูและบุคลากรในโรงเรียนทุกคน ได้รับวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ปกครองได้รับวัคซีนมากกว่าร้อยละแปดสิบห้า และนักเรียนที่มีอายุครบ สิบสอง ปีขึ้นไป ได้รับวัคซีน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าสอง ในวันแรกของการเปิดภาคเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากร ได้รับการตรวจ เอ ที เค คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และนักเรียนได้รับการสุ่มตรวจ เอ ที เค คิดเป็นร้อยละห้าสิบ โดยการสุ่มตรวจจากนักเรียนที่มาจากกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ สลับวันมาเรียน โดยจัดกลุ่มนักเรียนจากเลขที่คู่ เลขที่คี่ เพื่อลดความแออัดของนักเรียน และนักเรียนที่ไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน จะเรียนแบบ on hand สลับกับการมาเรียน onsite ที่โรงเรียน มาตรการในการเปิดภาคเรียน คัดกรองอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อทุกคน ก่อนเข้าสถานศึกษาโดยครูเวรประจำวัน ลงทะเบียนไทยชนะตามที่รัฐกำหนด เน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เช่น ที่นั่งในห้องเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร ที่นั่งพักจุดยืนรับส่งสิ่งของ พร้อมติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือทุกห้องเรียน ลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก โดยทางโรงเรียนได้เหลื่อมเวลาในการพักรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อลดความแออัดของนักเรียน จัดห้องพยาบาลที่เป็นสัดส่วนเฉพาะ เพื่อสังเกตอาการ และเป็นจุดพักคอยสำหรับนักเรียนที่ไม่สบาย ควบคุมเข้มงวดในการเดินทางไปกลับของนักเรียนให้มีความปลอดภัย โดยใช้นวัตกรรม เส้นสองสีสร้างวินัย โดยให้นักเรียนชายเดินตามเส้นสีแดง นักเรียนหญิงเดินตามเส้นสีชมพู เพื่อสร้างระเบียบวินัย และเป็นการเว้นระยะห่าง และลดความแออัดของนักเรียน โดยทางโรงเรียนมีการเหลื่อมเวลาในการเดินแถวกลับบ้านของนักเรียน ช่วงชั้นละ สิบ นาที เพื่อลดความแออัดของนักเรียน และคุณครูประจำชั้น ควบคุมการเดินแถวกลับบ้านของนักเรียน จนถึงหน้าประตูโรงเรียน ผู้ปกครองที่มารอรับนักเรียน ให้อยู่ด้านนอกประตูโรงเรียนเท่านั้น ควบคุมป้องกัน การแพร่กระจายเชื้อโรคบนรถรับส่งนักเรียน ด้วยการทำความสะอาด ก่อนและหลังการใช้งาน เว้นระยะห่างที่นั่ง มีป้ายสัญลักษณ์แสดงที่นั่งชัดเจน สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยขณะอยู่บนรถ มีเจลแอลกอฮอล์บนรถ งด ลดการพูดคุย หยอกล้อเล่นกันบนรถ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง ยังคงมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ จนทำให้มีผลสัมฤทธิ์ของการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อาร์ ที มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และมีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เอ็น ที มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ